พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบ ถึงข้อที่ สิบเอ็ด บันทึกว่า เพราะเจ้าได้หลงลืมพระเจ้าแห่งความรอดของเจ้า และไม่ได้จดจำพระศิลาแห่งการลี้ภัยของเจ้า ดังนั้นเจ้าปลูกต้นไม้แห่งความยินดี และปักกิ่งองุ่นของคนต่างด้าวไว้ แม้ว่าเจ้าทำให้มันงอกในวันที่เจ้าปลูกมัน และทำให้มันออกดอกในเช้าของวันที่เจ้าหว่าน ถึงกระนั้นผลการเก็บเกี่ยวก็จะหนีไปในวันแห่งความโศกเศร้าและความเจ็บปวดที่รักษาไม่ได้ ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่นำความโศกเศร้าและเจ็บปวด หนึ่ง การหลงลืมพระเจ้า ลืมพระคุณของพระองค์ สอง การขาดการขอบพระคุณ สาม การฝากความหวังไว้กับมนุษย์หรือสิ่งอนิจจัง สี่ การหว่านในย่านเนื้อหนัง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ